สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา False Nine นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมนะครับ
คืนนี้
อ่าถูก
คืนนี้คู่ตีสองของบอล premierleague เนาะก็แมนยูกับ
ครับ
Wolverhampton นะครับก็เป็นคู่สุดท้ายของแมตช์
อืม
week แรก เป็น week แรกนะครับ
เพราะว่าผมว่าคู่อื่นๆแมนซิตี้ นิวคาสเซิล อาร์เซนอล ก็ชนะกันหมดแล้ว
ใช่ คราวนี้ตัวทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งที่ต้องชนะแล้วล่ะนะต้องชนะแล้วล่ะนะ
ถูก ถูก
ก็เป็นเกมแรกของแมนยูในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ของเอริกเทนฮากที่ตอนนี้เริ่มมีความหวังมากขึ้น มีแสงสว่างปลายอุโมงค์
ใช่
กับการฝั่ง Wolverhampton เป็นยังไง
ผมว่านะ ก็น่าจะเรียบร้อยอะวันเนี้ย <laughs> ไม่มี ไม่มีมิติไหนเลยที่ Wolves จะอาจจะกลับมาได้แต่ไม่แน่ครับ ไม่แน่ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กัน
ก็แปลกๆมาเพราะว่าจูเลนโลเปเตกีเนาะ
อืม ถูก
ก็อยู่ๆก็โดนปลดก่อนจะเริ่มเกมนี้
โค้ช เฉยเลย
ไม่ถึงอาทิตย์
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ทำให้ตอนนี้แกรี่โอนิลนะครับ อดีตผู้เล่นของทางมิดเดิลสโบรอดีตผู้เล่นของปอร์ตสมัธ
ครับ
แล้วก็อดีตผู้จัดการทีมของบอร์นมัธเองก็ตอนนี้ต้องมาคุมทีมนะครับ
บอร์นมัธ ใช่ก็
ยังไม่รู้แต่งตั้งเป็นถาวรหรือยังนะ
ใช่
ก็ยังแบบเหมือนเป็นแบบรักษาการอยู่นะอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเดิมๆอย่างตัวผู้เล่นเก่งๆ ตัวเดิมของ Wolves อย่างใครนะอาดามาตราโอเล่
อ่า
ต้องทา baby oil หน่อย ทา baby oil
<laughs> มันเลื่อมเลย
ทามันเลื่อมเลยนะ
<laughs> แล้วก็มีนี่อีก ลาอูกิมิเนส
อ่าแล้วอุนกิมิแล้ว
ไปอยู่ฟูลแลมแล้ว
อ่าแล้วอุนกิมิเนสไปอยู่ฟูแล่มอ่าไม่อยู่แล้ว
อืม ไม่อยู่
ก็ทำให้ตัวเดิมๆหายไปเยอะนะครับ แล้วก็แต่พวกแก๊งโปรตุเกสเดิมยังอยู่นะ
อยู่โพเดน
อะไร โพเดนเออ
อืม
ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างใครนะเปโดเนโตอะไรเงี้ยเปโดเนโตมี
อ่า เปโดเนโตและ แล้วแล้วผม ผมเห็นล่าสุดคือเขาดึงแมตต์โดเรตี้ แบ็คขวาที่แจ้งเกิดกับตัว
อ่า
Wolves นั่นแหละแล้วโดนให้สเปอร์ไปชุบไปชุบเหลือง
อ่า สเปอร์ ไปชุบ
<laughs> ไม่ได้ชุบทอง
ไปชุบเหลืองนะ
ชุบเหลืองมา แล้วกลับมาอยู่ที่
อ่า
Wolves อีกครั้งหนึ่ง
ปัญหาหลักของนี่อยู่เราเราเริ่ม Wolves ก่อนเลยเนาะเริ่ม Wolves ก่อนดูน่าจะมีปัญหาเยอะ
ใช่ ถูกถูกถูก
รูเบนเนเวส
อ่า ถูก
ไม่อยู่แล้วไปขุดน้ำมันแล้ว
ใช่
รูเบนเนเวสไปขุดน้ำมันอยู่ซาอุอะ
ผมว่านะ พอรูเบนเนเวสไม่อยู่แล้วเนี่ย กลายเป็นว่าตรงกลางเนี่ย ยวบแน่นอน
มันไม่มีคนคุมจังหวะ
ใช่
แล้วเพราะรูเบนเนเวสนี่ทั้งคุมจังหวะเกมตัดบอลมีลูกยิงไกลมีลูกตั้งเตะมีหลายๆอย่างเลย
ครับ
นะก็ไม่มีแล้วทำให้วันเนี้ยตัวกองกลางของตัว Wolves เองก็อาจจะกลายเป็นมาริโอเลมิน่า
อืม
หรือว่าไม่ก็เป็นลีฮอช
อืม
ที่เป็นกองกลางชาวไอร์แลนด์มายืนแทนอะไรอย่างนี้ซึ่ง
อืม
คิดว่าไม่น่าจะแทนรูเบนเนเวสได้
ถูกผมว่าคนละเบอร์
คนละเบอร์คนละเบอร์รูเบนเนเวสนี่คือแบบโอ้โหโอดีทีมใหญ่จ้องตาเป็นมันทุกๆตลาดก็จะมีชื่อรูเบนเนเวสโผล่มา
คนละเบอร์ ครับ
เนาะก็ประมาณนี้เนาะมาเทสคุนย่าที่เป็นกองหน้าชาวบราซิเลียนก็ไม่รู้จะ
อีกตัวที่น่าสนใจนะผมว่า
ช่วยได้ไหม
พาโบซาเบีย
อ่าพาโบซาลาเบียเคย
ถูกไหม เพราะเขาเก่ง
แจ้งแจ้งเกิดกับเซบีย่าเนาะ
ใช่
เคยไปอยู่ใครนะเปเช่เคยไปอยู่เปเช่
เปเช ดับ ไม่ได้แจ้งแจ้งเกิดเซบีย่าแต่ไปดับด้วยเพเชเพราะว่าโอกาสลงสนามมันน้อยจริง
ใช่แล้วก็ โอ้โหเปเชคือไม่ไม่แข็งจริงก่อนหน้านี้นะ
ๆอ่ะ
ปีสองสามปีก่อนหน้านี้เปเชไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งเนย์มาร์ทั้งเมสซี่เองอยู่ในสุดท้ายก็ทางตัวใครนะเมื่อกี้เราพูดถึงชื่ออะไรซาลาเบีย
ซาราเบียพาวซาราเบีย
ซาลาเบียก็ไปอยู่กับทาง Sporting Lisbon ปล่อยยืมตัวไปแล้วตอนนี้ก็ซื้อขายมาอยู่
อืม
Wolves แล้วนะก็คิดว่าอาจจะเป็น premierleague ครั้งแรกของปาโบซาลาเบียก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ผมว่าน่าเป็น key man สำคัญในการเดินเกมรุกของของ Wolves เลยแหละ
แต่รอดไหม
ผมก็เดาว่าไม่รอด <laughs> อ่ะจบ Wolves แล้วมาที่แมนยูดีกว่า
ฝั่งแมนยูฝั่งแมนยูเนาะเอริกเทนฮากก็คิดว่าตัวใหม่อย่างเมสันเมาส์เองโอนาน่าเองมาแน่ๆลัสมุทฮอยลุนยังไม่ได้ลงลัสมุทฮอยลุนก็ยังเจ็บอยู่
อ่ะ อืม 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 อืม
มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะก็คิดว่าเมาส์ตัวจริงแน่ๆโอนาน่าตัวจริงแน่ๆส่วนแผงหลังคิดว่าก็น่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะลุคชอส่วนทางขวาเนี่ยก็เบียดกันระหว่างอารอนบิซาก้าแล้วก็เดียโก้ดาโลนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กสองตัวก็น่าจะเป็นอ่ามาร์ติเนสและก็วารานนะประมาณนี้แม็กควายแม็กควายนี้
อืม ส่วน ไปแล้ว
กำลังเก็บของอะ
อ๋อแพ็คอยู่
แพ็คของอยู่
ผมว่าให้เขาไปเถอะดีแล้วถูกไหมจากจากจากแมนยูจริงๆแม็กควายควรเก็บหรือควรไป
สาธุ คนไปคนไปคือมันถ้าอารมณ์แบบ
ควรไปนะ
เด เค อาร์ แหละคือจริงๆแล้วแม็กควายถ้าตอนที่เขามั่นใจถ้าไปดูเมื่อ สองสาม ฤดูกาลแรก
ครับ
เฮ้ยเขาเป็นคนที่เป็นกองหลังที่จ่ายบอลดีนะ
อืม
แต่พอหลังๆพอต้องเริ่มครองบอลเริ่มแบบลนอ่ะต้องแบบ
อืมเสยผมก่อน
ใส่ผมนิดนึงนิดนึง
อ๋อเห็นเขาบอกมีสถิติว่าเสยผมสิบห้าครั้งต่อแมตช์
เสย เสยถ้าเป็นอัตราส่วนระหว่างเสยผมกับจ่ายบอลแม่นอาจจะเป็นสิบห้าต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเสยผมสิบห้าครั้งจะจ่ายบอลแม่นหนึ่งครั้งอะไรอย่างงี้
เออ
อะไรประมาณนั้นก็ก็ถ้าไปอยู่ทีมอื่นก็อาจจะได้เรียกความมั่นใจมากกว่านี้นะ
ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่ผมว่าพูดถึงโอนาน่านิดหนึ่งครับ
โอนาน่า
โอนาน่า pre-season ที่ผ่านมาทุกคนเห็นมีมโอนาน่าหมดไอ้ลูกจังหวะที่จะทำตัวเหมือนกันคือคือผมว่าโอนาน่าเป็นคนที่จ่ายบอลสั้นดีลูกทุกเท้าดี
อ่า อ่าเล่น
แต่แต่จังหวะ pre-season ทำให้เขาเสียความมั่นใจไหมจังหวะช็อตนั้น
คิดว่าเฉยๆนะดูจากการให้สัมภาษณ์หลังเกมก็ยังรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยมัน
อืมคนเรามันพลาดกันได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่มันมันแล้วมันไม่ใช่จังหวะพลาดโอนาน่าแล้วจังหวะนั้นมันก็
อืม
จังหวะเกมลุกขึ้นมาแล้วก็ก็เหมือนเดิมเดียโก้ดาโล
ถูก
ปกติเวลาเดียโก้ดาโลเปิดบอลจากข้างก็เสาสามเสาธงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เสาเสาอัฒจันทร์อ่ะต้องมีสักเสาไม่ใช่เสาหนึ่งเสาสองแน่ๆอะไรอย่างงี้
อ๋อครับ ครับ
ก็เป็นความผิดพลาดแต่ว่าไม่ใช่ความผิดพลาดโอนาน่าหรอกก็จะเป็นตัวดาโลนี่แหละเสยผมสักหนึ่งทีกันไหม
อืม อืมเออ
ก็ดาโลนี่แหละนะก็คิดว่าโอนาน่าก็น่าจะเล่นได้แน่ๆแล้วก็อย่างอย่างหนึ่งคือเข้าใจว่าเทนฮากเองก็มีคู่มือการใช้โอนาน่าอยู่ในมืออยู่แล้ว
อ่ะ อ๋อเพราะว่าเป็นเด็กเก่ากัน
เด็กเก่าอาแจ็คอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเมสันเมาส์เนี่ย
อืม อืมเป็นยังไง
ก็เบอร์เจ็ดคนใหม่วะ
ผมว่าผมว่า เบอร์เจ็ดแบบมิตินี้จะต่างกันไปเพราะว่าเบอร์เจ็ดที่ผ่านมาก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวทำเป็นตัวจบ
ใช่เป็นตัวแบบตัวปีกอะปกติเบอร์เจ็ดก็ปีกเลยอะไรเงี้ย
ใช
คราวนี้เมสันเมาส์มายืนในตำแหน่งของมิดฟิลด์
่ อ่า อืม
ซึ่งเขาเป็นได้ทั้งมิดฟิลด์ริมเส้น มิดฟิลด์ตัวกลาง เป็นเบอร์หกก็ได้
อืม
เบอร์แปดก็ได้
อืม
รวมถึงการขึ้นไปเป็น false nine ด้วยเนาะ
อืมก็คือยืนมั่วไว้ง่าย
ยืนมั่ว <laughs> ยืน ยืนได้ทุกตำแหน่งเลย
ๆเออ
นาย นายอยากสั่งให้ผมไปไหน ผมไปหมดครับ
อ่า
ไปหมดครับเออ
เรียกว่าเป็นคนที่ ไปทางไหนก็ไป
อ่า คิดว่าสเปคมันถูกล็อกมาแล้วประมาณหนึ่งว่า
อ่า
เอ้ย เนี่ยแหละ ต้อง ต้องโอนะ เอ้ย ต้อง ต้องเมสันเมาส์แล้วล่ะ ต้องเมสันเมาส์แล้วล่ะ
อ่าสารพัดประโยชน์ตรงนี้
สารพัดประโยชน์ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่เด็กยกเปียโนแบบเฟร็ดอะ เฟร็ดนี่เป็นบราซิลแบบสไตล์แบบเด็กยกเปียโน
อ๋อ อืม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 
ตัววิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งอย่างเดียวเลย
อืมเขาสั่งให้วิ่งก็วิ่งอย่างเดียว
วิ่ง พอสั่งให้วิ่งก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพูดถึงเมสันเมาส์กับบรูโน่เฟอร์นันเดส คิดว่าจะเล่นร่วมกันได้ไหมเพราะว่าจาก pre-season ที่ผ่านมา ก็มองแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับตัวอีก
อืม ส่วนคนที่ต้องปรับตัวอาจจะกลายเป็นตัวบรูโน่มากกว่าในฐานะที่ทางเรื่องของการเป็นกัปตันทีมด้วย
อืม
เขาเป็นกัปตันทีมแล้วด้วยนะ ก็คือเรื่องวัยวุฒิต่างๆด้วย
ครับ ครับ
อ่า ส่วนเมสันเมาส์กับตัวบรูโน่เองเรื่องเซนส์บอลคิดว่าทันกันแน่ๆ
อืม
นะ
อืม
คือเรื่องความชัวร์ผมว่าเมสันเมาส์อาจจะมีความจ่ายบอลชัวร์อะไรมากกว่าบรูโน่เนี่ยจะกลายเป็นว่า คง คงจะต้องแทงเล่น เล่นแทงบอลเล่น killer pass อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิม
อย่างนี้ อาจจะประมาณว่าสามมิดฟิลด์หลักเนี่ยจะไปกลายเป็นคาเซเมโร่
คาเซมิโร่
ตัวรับใช่ไหมครับ
แล้วก็เมาส์กับบรูโน่
อ๋อ
น่าจะยืนเป็นตัวกลางสองตัว
โอเคแล้วทีนี้เนี่ยปีกดีกว่าสองข้าง
แนวรุกนะ
แนวรุก
ก็ เนื่องจากลาสมุสไฮลุนกองหน้าตัวเป้ายังไม่ได้ลงแล้วยังไม่พร้อมก็จะน่าจะยังใช้ชุดเดิมก็จะเป็น
ครับ
แอนโทนีขวา
อ่า
ซานโชซ้าย
และให้มาคัสแรชฟอร์ด
มาคาแรชฟอร์ดหน้ายืนเป็นหน้าเป้า
ยืนเป้า แอนโทนีเนี่ย คิดว่าปีนี้เขายังจะหมุนอยู่ไหมฮะ
หมุน
<laughs> ก็คือ
หมุนหมุนหมุน
เอออันนี้เป็นมีมจริงๆในโลกโซเชียลว่าเขาหมุนจนเขาดังเรื่องหมุนมากกว่าเรื่องเรื่อง football แล้ว
โอ้โห เขาเขาเป็น เขาเป็นสไตล์แล้วตอนนี้
อ๋อเป็นสไตล์เป็นสไตล์
ถ้านับ นับ จำนวนรอบที่หมุน กับเงินที่จ่ายไปเนี่ย เริ่มสูสีกันแล้วความคุ้มค่าอย่าไปนับเรื่องความคุ้มค่าเรื่องแอสซิสต์หรือยิงประตูให้นับเรื่องการหมุน
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ อ๋อเรียกว่า โอเคเป็นเป็นนักเตะสายโซเชียล
สายโซเชียล
สร้าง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 โซเชียลให้ตัวเอง
สร้างสร้างคอนเทนต์อ่าสร้างแต่พูดถึงนะ
อ่าสร้างคอนเทนต์
เขาเข้าซ้าย ล็อกเข้าซ้าย
อ่ะ อืม
ไปดูบูกาโยซาก้าเป็นตัวอย่างก็ได้นะ
อ่าท่านต้องเปิดคลิปบุกโยซาก้าเวลาเขาเข้าซ้ายแล้วยิงยังไง
ครับช่วยดูแบบนั้นหน่อยนะครับแล้วก็อาเยนล็อบเบนก็ได้
ครับผม อ่าครับ อ่า
ต้นตำรับ
อ่าถูก
ต้นตำรับล็อกเข้าซ้ายปั่น แอนโทนีครับ
เออ
ช่วยดูคลิปนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ ถ้าวันไหนดูคลิปของเราแล้วแอนโทนีไป translate แล้วก็ลองไปศึกษาดูนะครับ
โอเคแอนโทนี please please watch ล็อบเบน
อ่าโอเค that's good
อังกฤษน่าจะฟังได้ ภาษาโปรตุเกสเนี่ยยังไม่ได้ฝึกมา
อ๋อ
นี่ใส่เสื้อ Wolves เนี่ยโปรตุเกสต้องได้แล้วนะ
ใส่เสื้อวูฟ เออเออได้โปรตุเกสได้นิดหน่อย
ภาษาโปรตุเกส โปรตุเกสได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งซ้าย
อ่าซานโช
ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คิดว่าน่าเป็นซานโช
อืม
ถ้าไม่ซานโช
กานาโชได้ไหม
ไม่รู้ว่าจะส่งจะส่งกานาโชลงมาก่อนไหม
เออ
นะกานาโชตอนนี้ก็คิดว่าความมั่นใจเด็กเองก็เต็มเปี่ยมเนาะตอนนี้
อืม ครับ
กานาโชนี้มีรูปอยู่หน้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วนะเป็นรูปแปะอยู่ที่สนามแล้วโอ้
โอ้โหเรียกว่า โด่งดัง
ตอนนี้ นะจากปีแล้วแจ้งเกิดมานะตอนนี้ก็
อืม
คิดว่ามีโอกาสมีโอกาสแต่น่าจะให้โอกาสซานโชก่อนปีกซ้ายจอมปรับตัว
อืม อืมปรับอยู่
ปรับตัวปรับอยู่ปรับตัวอยู่
ปรับอยู่นานเลย ตอนนี้ก็ยังปรับอยู่
เออเห็นโตนาลี่ไหม โตนาลี่โตนาลี่ไม่ต้องปรับตัวแล้วนะ
<laughs> เออ ผมก็ว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราต้องให้โอกาสกันนะ
มุสซาเดียบี้ปรับตัวไหม
ก็ไม่ต้องปรับแล้วนะ
เขายิงแล้วนะเขายิงแล้วนะเขายิงได้หมดแล้วนะ
เออเขายิงได้หมดแล้ว เขายิงได้หมดแล้ว ซานโชนี่หนึ่งฤดูกาล การปรับตัวโอเค อาจจะปรับนานนิดหน่อย แต่ต้องดูวันนี้
จูนจูนนิดนึงจูนนิดนึงอ่าเดี๋ยวดูแล้วกันแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดตัวส่วนตัวมาคาแรชฟอร์ดเองเนี่ยไม่ได้อยากยืนหน้าเป้าเท่าไหร่
อ่ะอ่ะ โอเค อืม อืม
ก็คิดว่าอาจจะมี คือเขาชอบเล่นแบบมีพื้นที่ชอบกระชากชอบเลี้ยงเข้าไปตัดอะไรอย่างนี้
ไปเล่นหลังสนามไหม มีพื้นที่
ข้างสนามแล้วกัน
<laughs>
นอกสนามเลยกว้างเลยคราวนี้นะคือพอไปเล่นหน้าเป้าแล้วโอกาสโดนประกบอะไรพวกนี้เยอะแล้วกองหลังวูฟแม็ก
เออ อืม อืม
อ่าเค้กดอสัน
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ตัวอย่างปึ๊กเลยเออเออก็เนี้ยนี่คือสิ่งที่แรชฟอร์ดต้องเจอถ้าในการยืนหน้าเป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
ก็มีโอกาสที่แรชฟอร์ดจะไปขยับมายืนซ้าย
อืม
ส่งซานโชขึ้นไปยืนต่ำ
เพราะเขาเขาเล่นไป False Nine ได้นี่ใช่ไหม
ใช่เขายืนเป็น false nine ได้ยืนต่ำลงมาได้อะไรอย่างงี้
อืม อืม อืมอืม
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันประมาณนี้แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักหน้าสามคนนี้ก่อนแอนโทนี
อืม
ซานโชแล้วก็แรชฟอร์ดน่าจะยืนเป็นสามตัวหลักก่อน
ผมลืมกลับไปที่เกมรับนิดหนึ่ง เกมรับเนี่ยคิดว่าลุคชอ ด้านขวาจะเป็นดาโล่ถูกไหมฮะ
น่าจะดาโลไม่ก็วันบิซาก้า
อ่า โอเค โอเค
ดาโลตัวนี้อาจจะโดน drop ก่อนเพราะ นัดอุ่นเครื่องก็
อืม โชว์ของไปเยอะ
สร้างความงามสร้างความงามหน้าไปเยอะ
อ๋อ น้ำเดินตลอดเลยครับดาโล่
อ่าใช่ คือมันเด่นกันคนละจุดเนาะดาโลก็จะมีการเติมเกมรุกส่วนวันบิ๊กก็เด่นเรื่องเกมรับอะไรอย่างนี้
อ่า โอเคโอเค
นะ ก็คิดว่า น่าจะ clean sheet แหละนะ
อ่ะ
มาร์ติเนสวาลานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ทีนี้เนี่ยพอ พอเรารู้ดู ดูทรง สองทีมแล้วนุ๊บแบบให้ทายสกอร์นิดหนึ่ง คิดว่าสกอร์วันนี้จาก formation ประมาณนี้ line up ทั้งสองทีมประมาณนี้ คิดว่าเท่าไหร่
คือเกมเปิดสนามเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่แบบต้องเรียกความมั่นใจประมาณนึง
ใช่
แต่วูฟก็วูฟก็หมาหมาป่านะ
เกมไม่แต่ แต่วันนี้เนี่ยแมนยูเล่นในบ้านถูกไหมครับ
ในบ้านเลยในบ้าน
ผมว่านะ จากเสียงแฟนบอลอะไรแล้วแต่ชนะนะ
ชนะชนะ
ชนะแต่คิดว่าเท่าไหร่อะ
ก็อาจจะ สักสามแล้วกัน
อ่ะ สามนะครับ หมายถึงว่า
สาม
Wolves สาม
วูฟสาม ขอถ้าวูฟสามแมนยูห้าแล้วกันนะสักห้าสามเลย
โอ้โห โอเค นั้นนั้นงั้นคุณคุณทายว่า สามศูนย์ ก็คือแมนยูชนะ สามศูนย์ถูกไหม
ใช่สามศูนย์คิดว่าสามศูนย์
สามศูนย์ clean sheet เลยเหรอ
clean sheet clean sheet โอนาน่าเรียกความมั่นใจโอนาน่านิดหนึ่ง
แล้ว อ๋อ ผม สามศูนย์ วันนี้ง่ายๆ
สามศูนย์
วันนี้ง่ายๆสามศูนย์บูสวัสดิ์
นะเปิดเปิดเกม
โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูเกมวันนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์ว่าบทสรุปของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ
โอเค
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเจอกันตีสองคืนนี้ครับ